สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมาตามต่อกันด้วยเรื่องของลูกไก่ซีไบต์นะครับ แล้วก็เรื่องของว่าวิธีการดูลูกไก่อายุ2สัปดาห์นะครับผม ตอนนี้ลูกไก่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็อายุได้2สัปดาห์แล้วนะครับผม เป็นลูกไก่ซีไบต์นะครับ ที่เห็นก็คือซีไบต์สีชามอยนะครับ ตัวจะออกเป็นสีขาวเหลืองนะครับ ปีกมีส้มๆแล้วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็น ซีไบต์สีแดงหรือว่าสีทองนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมดูว่า2สัปดาห์นะครับ มีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ จากลูกไก่1สัปดาห์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหางนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมาดูมาให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับ อึ๊บ ก็ หางก็จะยาวขึ้นแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงฟ้าร้องสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ปีกนะครับ ปีกตอนนี้นี่ ขนขึ้นเยอะแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ปีกขนขึ้นเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่เพิ่งขึ้นมานะครับ ก็คือตรง แถวแถวโคนปีกนะครับ ตรงโคนปีกเดี๋ยวจะชี้ให้ดูดีกว่า จับจะดูลำบาก ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่นิ้วโป้งผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือตรงโคนปีกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีขนขึ้นแล้วนะครับผม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจับตัวนี้ก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณโคนปีกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่นิ้วโป้งผมจับอยู่นะครับ ก็คือจะเริ่มมีขนขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือการดูลักษณะลูกไก่นะครับ อายุประมาณ2สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นิดๆนะครับ ตัวนี้จะขนยาวนิดนึงนะครับ ให้ดูที่ปีกนะครับ เนี่ยนะครับ ปีกก็จะเริ่มยาวขึ้นเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ตรงที่นิ้วโป้งผม งัดขึ้นมาเนี่ยครับ แตะอยู่นะครับ เห็นหรือยังนะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นได้ว่าก็ มีขนขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชดีกว่านะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับผม นะครับ ตอนนี้เปิดแฟลชแล้วนะครับผม เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นแล้ว บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีขนขึ้นมานะครับ ที่นิ้วโป้งผมเขี่ยๆอยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงจะเป็นขนบริเวณนี้นะครับ ลูกไก่อายุ2สัปดาห์ แล้วก็หางเห็นไหมครับ หางจะเป็นหางยาวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ต่างจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่หางจะเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจิบตัวสีขาวให้ดู ตัวสีชามอยนะครับเดี๋ยวตัวสีขาว นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็จะมีขนตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วปีกก็ยาวขึ้นเห็นไหมครับ ปีกก็จะยาวขึ้น ในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตด้วยนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ได้ลูกไก่มาใหม่อีก2ตัวนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ เป็นสีดำ1ตัวนะสีแดง1ตัวนะครับ แล้วก็สีชามอย1ตัวนะครับ เหตุผลที่ได้แค่เพียง2ตัวนะครับ ก็เนื่องจากว่า วันที่ลูกไก่เขาเจาะนะครับ ผมเขาเริ่มเจาะ ก็เจาะหลายฟองอยู่ครับ แล้วก็เป็นตัวหลายฟองอยู่ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่ได้สังเกตนะครับ คือ ตู้ฟักนะครับ ต้องเตือนเพื่อนๆไว้สักนิดหนึ่งด้วยนะครับ ของผมไม่ได้ตั้งบนน้ำนะครับ แล้วก็ คือไม่ได้ตั้งบนน้ำนะครับ แล้วก็ อยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยทำให้วันที่ลูกไก่เริ่มเจาะไข่นะครับ ผม ก็โดนมดนะครับ เข้าไปกัดนะครับ จนลูกไก่ตายคาไข่ไปประมาณ4ตัวนะครับ จากไข่10ฟองนะครับ ก็แล้วก็เสียไปประมาณสัก3ฟองนะครับ ก็เลยเหลือลูกไก่เท่าที่เห็นนะครับ ก็คือแค่2ตัวนะครับ ในชุดนี้เลยได้แค่2ตัวนะครับ ก็เลยอัปเดตเพื่อนๆชมนิดนึงครับ2ตัวนี้อายุประมาณสัก ยังไม่ได้1สัปดาห์นะครับ ประมาณสัก4วันนะครับ4วันก็จะมี 4-5 วันก็จะมีขนปีกอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ผมก็ใส่ไว้ในกรงเดียวกันเลยนะครับ อันนี้พอดีเปลี่ยนอาหารนะครับ ก็เลยหยิบขึ้นมานะครับ จะใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ พอดีใส่กรงที่ผมเอาไว้ขายนกสมัยก่อนผมเลี้ยงนกขายนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้ ในกรงเดียวกันเพราะกะว่าอนาคตอาจจะอยู่ด้วยกันได้นะครับผม แล้วก็จะได้ไม่เปลืองหลอดไฟนะครับ แต่พวกรุ่นพี่นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ขี้ลงไปในอาหาร ผมเลยจึงเอากระเบื้องนะครับ มาวางไว้นะครับ กันขี้ของพวกพี่ๆลงไปเปื้อนกับอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับผมทุกตัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็ จะมาให้เพื่อนๆชมในสัปดาห์ที่3ต่อนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ การอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปกันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ